ตอนนี้นะครับยังวิงวอนให้คุณผู้ชมนะครับที่มีจิตศรัทธาร่วมช่วยเหลือเด็กๆที่สุรินทร์กันก่อนนะครับเพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับเป็นอาคารเรียนโรงเรียนเจริญราษฎร์วิทยานะครับเผาไปทั้งหลังเลยนะครับเด็กๆตอนนี้นะครับขาดอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การสอนต่างๆนะครับไปดูสภาพกันเลยเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ไฟเนี่ยลุกไหม้เยอะทีเดียวครับ
ค่ะ
เป็นภาพเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเพลิงก็ไหม้อาคารเรียนของโรงเรียนเจริญราษฎร์วิทยาบ้านสกอหมู่ที่สามตำบลปทัดปุนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มีการระดมน้ำนะครับรถดับเพลิงเนี่ยไปสกัดเพลิงแต่ว่าก็ไหม้ไปทั้งหลังทีเดียวนะครับเป็นอาคารแบบสองชั้นแปดห้องเรียนด้วยกันก็ช่วยกันก็เรียกว่าช่วยไม่ทันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ไหม้หมดเลยอุปกรณ์อุปกรณ์การเรียนต่างๆนี่แย่หมดเลยครับ
ใช่ค่ะ คือในส่วนของหลังจากเกิดอัคคีภัยเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นคุณผู้ชมเห็นก็คือว่ามีทุกภาคส่วนเลยจริงๆนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพ่อค้าประชาชนพระภิกษุนำอุปกรณ์การศึกษามาให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมุดดินสอเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนักเรียน รวมถึงบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนให้กับโรงเรียนเจริญราษฎร์วิทยา ยังมีผู้บริจาคโต๊ะเก้าอี้อีกจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ คุณครูรวมไปถึงเด็กๆเองเนี่ยก็ซาบซึ้งเพราะว่าตอนนี้กำลังรอความช่วยเหลืออยู่พอดีค่ะ
ฉัน ซาบซึ้งน้ำใจท่านที่เมตตาทุกท่านที่มาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้โรงเรียนของเรา ดิฉันขอสัญญาว่า จะทำตัวให้ดีที่สุด จะตั้งใจเรียน ถึงแม้ว่าโรงเรียนของเราจะโดนไฟไหม้ไปหนึ่งอาคารเรียน
นี่ก็เป็นเสียงขอบคุณจากเด็กๆนะคะสำหรับใครที่ต้องการให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมอาคารเรียนแล้วก็จัดซื้ออุปกรณ์การศึกษาให้กับน้องๆสามารถประสานค่ะไปที่คุณสุทิศขิมทองผู้อำนวยการโรงเรียนเจริญราษฎร์วิทยาค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง หก สอง สี่ หก สี่ค่ะ
หรือว่าหมายเลขบัญชีนะครับขึ้นอยู่ที่หน้าจอของคุณผู้ชมแล้วนะครับ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาด มันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก จุดจุด
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หมุน